ดูแล ที่ลืมไปเที่ยวว่าผมเป็นผู้กำกับตะกั่วป่าอยู่โอ้ธรรมสัตว์มาแล้วนี่
แต่ว่ายังไม่ได้มา
คือจริงใช่ไหม รายงานได้ยัง รายงานตอนตั้ง รายงานตอนเลิก ตอนเลิกก็คือจะได้รายงานผลปฏิบัติว่า การสงสัยเช่นว่าตรวจยึด ตรวจค้นรถ5 คัน จับกุมยาเสพติดหนึ่งรายเนี่ยต้องรายงานด้วยนะเพราะว่าตเราจะ ควบคุมได้หมด ถึงกระทั่งไป กีฬาพนักงานที่ได้ รวมทั้งเรื่องที่ว่าไป นู่นนั่นนี่ใต้โต๊ะนี่นะนี่อันตรายนะ ถ้าใครขับมาแล้ว ก็รอดมาแล้วนะยาวขึ้นไม่ได้แล้ว
กลุ่มนะแบ่งโซนนะ
ได้อะ
ด้านหน้านี่แล้วก็หน้าอยู่
ตรงหน้า
ตอนถึงลาน
ประมาณ บางทีถูกใกล้
ดีแล้วทำให้มันเข้มแข็งให้มันน่าเชื่อถือ
ตัวใกล้รถผมไปไล่ตัวครับ
นะกลวยเกยก็วางให้มันเห็นเห็นชัด
มีบางอันใจไม่ได้เลยเก้าในยันไม่ได้
กลางคืนให้มันมีแสงสว่างถ้ากลางคืนนะ
เรา เวลาไปรู้ครับ
ไม่งั้นอันตรายเดี๋ยวรถมาใกล้ๆมาเห็นเบรกก็มันอันตราย
ผมเข้าไม่ได้แล้ว
ชนกันหรือไม่ก็พอเบรกเสร็จคันหลัง
ก้าวในก็ผมไม่ได้บางอัน
มาชนอันตรายแล้วเราเองก็บาดเจ็บด้วย นะ ครับ พอนะ
รู้จักกันแบบนี้ก็